สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใต้ต้นมะม่วงเบาใต้นะครับ วันนี้รู้สึกว่าอยากจะกินกับน้ำปลาหวานนะครับ เราจะมาสาธิตให้ดูวิธีการกินมะม่วงเบาใต้ให้อร่อยนะครับ นะครับ นี่ฮะ นี่ลูกนี้นะครับ นี่กับน้ำปลาหวานนะครับ จุ่ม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  กินทั้งเม็ดนะครับ มันทำให้ดับความเปรี้ยวไปนิดนึงนะครับ จุ่มจุ่มจุ่ม สุดยอดเลยครับผม